พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิที่แบบรูปแบบทั่วในสังคมที่เขาทำกันไป มันเป็นรูปแบบแห่งการปฏิบัติเป็นการดัดจริตนั่นเองเหมือนเรามีจริตแบบนี้พยายามจะดัดจริตให้เป็นอีกแบบหนึ่งก็ยังเป็นรูปแบบของการใช้กรรม ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือธรรมมันไม่ได้ยึดติดในความเป็นธรรมแต่พอเริ่มไปปฏิบัติธรรมใช้กิเลสไปปฏิบัติมันก็เลยกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม แต่การปฏิบัติอันแท้จริงนั่นคือท่ามกลางทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่อาศัย ทุกขณะจิตทุกขณะเวลาทุกๆปัจจุบันเป็นการล้างในทุกๆปัจจุบันคือไม่เป็นเหตุในทุกๆปัจจุบันแค่นั้นเองอันนี้เขาเรียกว่าการปฏิบัติอันแท้จริง ไม่ใช่ปฏิบัติที่วัดหรือปฏิบัติที่ไหน แต่มันเป็นเกิดจากการที่เรียนรู้กลั่นกรองการล้างในปัจจุบันในใจนี้เอง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแล้วแล้วไปในทุกขณะปัจจุบันไหม เรื่องต่างๆไม่ติดไม่คาไม่ข้องไหมในใจนี้ นั่นแหละเขาเรียกทั้งหมดของการปฏิบัติ แต่ถ้าการปฏิบัติที่แบบรูปแบบเหมือนการปฏิบัติแบบต่างๆว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ต้องเดินแบบนั้นต้องหายใจแบบนั้นต้องท่องแบบนั้นต้องท่องแบบนี้ แม้แต่การบูชาด้วยการสวดมนต์อ้อนวอนก็แล้วแต่ก็ยังเป็น เปลือกอยู่เป็นกระพี้อยู่ไม่สามารถที่จะช่วยให้หลุดพ้นใดๆเลย ดังนั้นไม่แปลกใจเลยคนปฏิบัติธรรมทำไมมานะมากขึ้น คนปฏิบัติธรรมทำไมกลับมาบ้านกิเลสก็ยังเหมือนเดิม นิสัยก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ล้างที่เหตุจริงๆ เป็นการแค่ปรุงแต่งพฤติกรรมใหม่ๆเพราะเวลาคนไปวัดก็เป็นการทำตัวเองให้มันดูดี แต่พอกลับมานิสัยของตัวมันเองมันก็ยังเป็นปกติของมันเองอยู่แล้วนี่ก็ตามธรรมชาติแห่งกรรมจัดสรร กรรมบันดาลนั่นเอง แต่คนเราก็พยายามปรุงแต่งที่จะไปปฏิบัติธรรมตามวัดต่างๆซึ่งมีรูปแบบตามคอร์สต่างๆซึ่งมัน ไม่ใช่เนื้อหาแห่งสัจธรรมแห่งพุทธเจ้าอันแท้จริงนะพุทธเจ้าให้โอวาทสาวกต่างๆอรหันต์เจ้าต่างๆเนี่ย ให้ รูปละหนึ่งประโยคนั่นเองฟังธรรมต่อหน้าแล้วจบเลยฟังธรรมต่อหน้าแล้วจบเลย ไม่มีการปฏิบัติเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมแบบนั้นห้าวันสี่วันเจ็ดวันไม่มี ก็ตอนนี้ยุ้ยก็แค่ใช้นุสติที่ท่านให้ไปนี้ ลองฟังดูก่อนนะธรรมะที่ท่านให้ไปหรือหลายๆเรื่องก็แล้วแต่ รู้จักที่จะแล้วแล้วไปรู้จักที่แล้วแล้วไป บอกตัวเองดีแล้วแล้วไปไม่ดีแล้วแล้วไปได้ดั่งใจก็ช่างไม่ได้ดั่งใจก็ช่างได้ดั่งใจก็แล้วแล้วไปไม่ได้ดั่งใจก็แล้วแล้วไป บอกตัวเองอย่างนี้ว่าทุกอย่างมันแล้วแล้วไปในตัวมันเอง อันนี้เขาเรียกว่าไม่ฝืนอนิจจังไม่ฝืนพฤติกรรมตัวเองแม้ตัวเองจะเผลอด่าเขาไปแล้วแล้วแล้วไปอโหสิใจที่ไม่ดีใจที่คิดไม่ดีใจที่ตำหนิคนอื่นใจที่ว่าคนอื่น ใจที่โกรธเกลียดคนอื่นอยู่มันก็เป็นเหตุให้ต้องต้องทุกข์ทำกันไปทำกันมาไม่จบไม่สิ้น ข้าพเจ้าขอยุติกรรมถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นอโหสิอโหสิอโหสิอย่างนี้เป็นต้นนี่เขาเรียกว่าตัดตอนแห่งกรรม ไม่เป็นเหตุแห่งกรรมนี่ทั้งหมดของการปฏิบัติธรรม ส่วนหนึ่งส่วนใดแล้วแต่ที่เราจะมีอยู่แล้วในเรื่องของบุญกุศลไม่ต้องสั่งสมเอามากมายแต่รู้จักที่จะให้ออกไปแผ่บารมีออกไปกว้างๆให้ทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตมีส่วนในการสละมีส่วนในการบวชมีส่วนในการเกื้อกูล มีส่วนในการสงเคราะห์ต่อวัดวาศาสนาต่อส่วนรวมต่อส่วนใดก็แล้วแต่ที่ได้เสียสละมา ดำริให้เขามีส่วนโดยทั่วกันอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะกว้างขวางขยับขยายไม่จำเพาะอยู่แค่กรรมตัวเองและกรรมแคบๆจำเพาะครอบครัวจำเพาะเพื่อน จำเพาะฝูงที่เกี่ยวข้อง คือการที่เราเกี่ยวข้องกันไปกันมาเนี่ยมันเป็นเฉพาะกรรมแค่นั้นเองเขาเรียกว่ากรรมบันดาลกรรมสัมพันธ์กันแต่มันไม่จบกรรมดังนั้นการจบกรรมในตัวมันเองก็คือการที่ไม่เป็นเริ่มเป็นกรรมใหม่ส่วนกรรมเก่าวิบากเก่าไม่ต้องไปนั่งสนใจมันก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเจอคนด่าบ้างเจอคนชมบ้างแล้วแล้วไปอย่างเดียว ใจไม่ติดติดกับอะไรไม่ติดใจกับอะไรไม่คาใจกับอะไรนั่นแหละเขาหลุดพ้นตลอดสว่างไสวตลอดนั่นแหละทั้งหมดของการปฏิบัติธรรมแล้ว ดังนั้นไม่ต้องไปหาปฏิบัติธรรมแบบไหนอีกแต่ให้ย้อนมาจบที่ใจตัวเองของทุกคนเองซะเอง สาธุ